เจ้าหญิงอะไรคะ
ใช่ เจ้าหญิงแสนหวี
อะไรนะ
แสนหวี
ต้องออกเสียงดีๆนะอาจารย์
อ่ะคราวนี้เวลาเราเย็บเนี่ยลูกดูนะลูกเราต้องไอเนี่ยมันเป็นด้านโค้งเป็นด้านเฉลียงเห็นไหม เวลาลูกเย็บมันลูกเย็บด้านเกณฑ์ตรงเนี่ย ถ้าลูกไปเย็บด้านนั้นอ่ะพังแค่นั้นแหละ อ่ะคราวนี้เราก็กัดเข็มหมุดตรงที่เป็นเกณฑ์ตรงก่อนก็คือตรงจักรแล้วนี่หนึ่งที ตรงด้านล่างหนึ่งจุด ครูบอกแล้วว่าเกณฑ์เฉลียงเราต้องพยายามไล่มัน เวลากัดเข็มหมุดคุณครูสอนแล้วว่าเรากัดยังไง ครูสอนแล้วกัดไปที่อื่นแล้วก็กัดมาที่เส้นจริงเพราะเดี๋ยวเราจะเย็บเลย จุดอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นอกนะคะที่มันเป็นแนวตรงก็คือเส้นอก ล็อกไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา คราวนี้ไล่ละค่ะ ไล่แล้วนะคะ ไม่ตก เวลาเราไล่ก็ต้องไล่บนกับล่างค่ะลูก ไล่ขึ้นไปไม่ได้มันจะเหลือ ไล่บนลงมาไล่ล่างลงมา ลูกต้องกัดให้ตรงถ้าลูกกัดไม่ตรงตำแหน่งปุ๊บ เวลาลูกเย็บมันก็จะเลื่อน เนี่ยลูก กัดขึ้นกัดลง นะฮะ
ตัวนั้นเนี่ยวิธีการจะเย็บจะเย็บ
เดี๋ยวหนูสอน
โอเค
สอนเองแล้ว เออใครเชื่อว่าก็นั่นแหละ ชุดสวย หน้าตาดูได้ งามไม่บอกใครเลย งามโดยไม่ถามครูด้วย
คิดว่าขาดเอง
คราวนี้ก็ไล่เหมือนกันเอาขึ้นเอาลง นะเราก็ต้อง ปรับเขานิดนึงเห็นป่ะ เพราะมันไม่ได้จังหวะเขาไม่ใช่จุดเขา เราก็ต้องเลื่อนเขา นี่เขาเลื่อนนะ นะพอได้จังหวะแล้วนะลูกเราต้องให้ให้ได้จังหวะนะ ถ้าไม่ได้จังหวะนี่มันจะพิการ โอเคพอได้จังหวะแล้วเราก็เย็บนะคะ
เย็บจากล่างขึ้นบน
ได้ทุกอย่างแต่ขอให้เย็บด้านที่มันเป็นด้านเสื้อไม่ใช่ด้านโค้งโอเคไหมอืม ได้ทุกทุกทางนะคะนี้ จะเย็บจากนู้นลงมาก็ได้จะเย็บจากนี้ไปก็ได้หมด อ่าย้ำนะคะย้ำ เย็บมา
เออ
กดเอาไว้
สองชั่วโมงเส้น
ถ้าเราไม่เก่งเราอยากจะเนาก็ก็เนาได้ลูก ไม่มีใครว่าเรานะคะ เราอยากเนาเราก็เนา ใครว่าเรา
ปิ้วปิ้วปิ้วออกจากเส้น เวลาเย็บเอง
ฟิวฟิวฟิวไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะเข็มหมุดออกลูก ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรีดดู เหมือนที่คุณครูสอนวันนั้น ขอกรรไกรนิดนึง
ขอยืมหน่อยค่ะ ส่งกันไกลได้หมดแล้ว
ไม่เป็นไร แล้วก็ตัดออกนิดเดียวลูกไม่ต้องตัดเยอะตัดให้มันเท่ากัน เดี๋ยวเราจะได้ไปรีดทีเดียว
อย่างนี้ต้องโค้งคู่หรือว่าโค้งแยก
โค้งแยก
อืมส่วนมากเราจะโค้งแยกหมดปะ
โค้งแยกมันจะสวยกว่า
แต่เย็บก่อนแล้วค่อยโค้ง
อืม ตอนนี้เราก็จะรีด
ถ้าเป็น
เวลาเรารีดนะคะก็
เอาลักไก่
รีดทีนึงก่อน
วิชามาร
แล้วก็รีดนี่มาหยุดอยู่ตรงนี้
โค้งก่อน
แล้วก็รีดทางนี้ค่ะ
มารลักไก่
รีดทางนี้ลงมาตรงนี้ นะเดี๋ยวครูรีดให้ดู ไม่งั้นลมมันจะไม่ขึ้น